ก็ช่วงนี้ทุกท่านน่าจะเรียนออนไลน์กันอยู่ ซึ่งเรียนออนไลน์นี่มันเป็นอะไรที่น่าจะสนุกน่าดู นะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีก็ลองหาประสบการณ์อันน้อยนิดเลยอันในในมันสมองเนี่ยอ่ะเอาแล้วว่าเล่าอะไรดีอ๋อคิดออกแล้ว สิ่งที่คนไทยเขานิยมฟังกันที่สุด เรื่องผีครับ เรื่องผีที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือมันคือประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ ที่ ในโรงเรียนผมเขาเล่าต่อๆกันมานะ เรื่องแรกผมขอ เล่าตอนที่ผมอยู่มหนึ่งแล้วกัน ครูนาฏศิลป์ คือครูนาฏศิลป์ เนี่ยที่ผมฟังมานะคือครูนักศึกษา ภาษาอังกฤษครูฝึกสอนแหละ สอนภาษาอังกฤษเขาเล่าตำนานให้นักเรียนในห้องฟัง จากห้องที่กำลังเจียวจ้าวเล่นกันสนุกสนานไม่ฟังครูพอครูว่านักเรียนครูจะเล่าเรื่องผีให้ฟังนะ นั่งกันแบบครูครับเรามาสิครับ <laughs> คือแบบ ว้าว เงียบกันโดยไม่ได้นัดหมาย คุณครูครับ ถ้าคุณครูดูคลิปนี้อยู่ ผมมีวิธีทำให้นักเรียนเงียบแบบง่ายๆครับ เล่าเรื่องผีให้นักเรียนฟัง มันเป็นเคล็ดลับฉัน มันอ่า มันเป็นวิธีที่นั่นแหละครับ ดีมากเลย อ่ะ ต่อเข้าเรื่องแล้วกัน ไหลออกทะเลไปไกลอันดามันแหละ คือครูครูแกเขาเล่าว่า คือครูแกค่ะ เขาเล่าว่าครูนาฏศิลป์คนเนี้ยเขาเป็นครูที่รักในการสอนมาก เขาเป็นคนรักเด็กและเป็นคนแบบรักการสอนนาฏศิลป์ และนาฏศิลป์เนี่ยคือครูแกเขารักเป็นชีวิตจิตใจมากๆ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ครูแกรถคว่ำเสียชีวิต แต่นักเรียนที่มารอเรียนอยู่ ครูแกเขามาสอนตามปกติ อ่ะ นักเราก็เรียนตามปกติไป แต่แต่พอมารู้ที่หลัง ครูอ่าที่รู้ว่าเสียชีวิต เขาบอกนักเรียนที่หลัง นักเรียนนี่อึ้งอะแบบ ฮะ ครูเขาตายเหรอ ตายแต่เมื่อคืน แต่มันเพิ่งมาสอนกูเมื่อกี้ คืออึ้งตะลึง แล้วเป็นคุณนาฏศิลป์ที่แบบ แกมีความผูกพันกับวิชานาฏศิลป์มาก แกชอบสอนมาก แล้วก็มีพวกจังไรสัตว์กับหมาอยากลองดีว่า เอ้ยคุณนาฏศิลป์มึงเจ๋งจริงเปล่าวะ เอาเราไปกินในห้องเขาบ้าง เอาพนันไปเล่นกับเขาบ้าง อันนี้คือตำนานนะครับ เอาเหล้าไปกินในห้องบ้าง ทำสิ่งชั่วช้า นั่นแหละครับ ผลคือ ประตูปิดพร้อม ประตูปิดปึ้ง หน้าตัดปิดปึ้ง โอ้ และไฟกระพริบแบบ อ่า ไฟ ไฟกระพริบแบบปุ๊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 บ อ่ะ ถ้า ถ้าคิดภาพไปออกแต่จริงๆตามนี้แล้วกัน ก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละครับอุ้ยเชี่ยลืมปิดไฟ นั่นแหละครับก็ไอ้พวกที่ลองดีก็เจอฤทธิ์เดชไปครับ แล้วก็เจอแล้วก็เจอครูเขาแบบสภาพแบบ ใส่ชุดลำไทย ใส่ชุดลำไทยแล้วก็ มีดนตรี ดนตรีบรรเลงเป็นดนตรีไทยแท้ๆเลยรู้ไหมครับทำไอ้พวกที่ลองดีเป็นไงครับทะลุออกประตูดีครับคือ อ่าตึกที่อาถรรพ์ที่สุดในโรงเรียนผมอะส่วนใหญ่จะเป็นตึกศิลปะนาฏศิลป์แล้วก็ตึกสังคมนี่แหละอาทีเฮี้ยนมากๆเลย นั่นแหละครับ จบไปแล้วตำนานหนึ่งตำนานที่สองไม่ใช่ตำนานหรอกเพิ่งเกิดเมื่อขึ้นตอนครูมสามไปแหละ เรื่อง ไอ เรื่อง กีฬา โนรา ชุดโนราตอนกีฬาสี คือไอชุดโนราเนี่ย อ่าขอเท้าความความเข้าใจปูพื้นฐานให้เข้าใจก่อน คือธีมโรงเรียนผมเนี่ยตอนกีฬาสีอ่ะจะแบ่งเป็นสี่ภาคสีกรมหรือสีน้ำเงินเข้มจะเป็นสีของเป็นของภาคใต้สีแดงน่าจะเป็นของภาคเหนือ สีเหลืองน่าจะเป็นของอีสาน สีฟ้าน่าจะเป็นของภาคกลาง แล้วทีนี้ของผมอะอยู่สีกรมคือสีภาคใต้ แล้วก็ตอนเดินอ่าพาเหรดในขบวนอะ คือตั้งอ่าคือมันจะมีคนที่ใส่ชุด โนราอ่าเดินขบวนด้วย เดินขบวนด้วยอ่ะก็ตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วตอน อ่าพอถึงโรงเรียนช่วงที่เที่ยง มันมีสี สีเหลืองไอ้คนสีเหลืองอะเอาชุด โนราไปใส่ ไปใส่เล่นเนี่ย ไปใส่เล่นแล้วก็ไปอยู่หลัง อ่าไปอยู่หลังศูนย์ศูนย์กีฬาโรงเรียน แล้วก็ คนที่ใส่อ่ะเกิดอาการเป็นลม แล้วไอ้นักบอลซึ่งไอ้นักบอลเนี่ยมันอยู่ห้องเดียวกับผมอ่ะ ชื่ออยู่สีแดง เห็น อ่า โนรานอนปุ๊บ แล้วไอ้ไอ้นั่นไอ้ไอ้คนที่อยู่ในห้องผมอะที่มันไปด่าเป็นนักบอลนะบอกว่ามึงล้มต้องขวยมึงเป็นอะไรวะเป็นลมเหรอวะสุดท้ายแม่งมันเป็นลมเลยครับนะ มึงเป็นลมได้ไงวะ คือแบบอันนี้ผมฟัง มัน ฟังต่อกันมานะผมก็เล่าเล่าให้พอจำได้ คือแบบ อ่ะ สรุปง่ายๆคือ คนสีข้างๆ เอาชุดโนรา ไม่ได้ไหว้ ไม่ได้ขอ ขอขมาอะไรครู นะครับ ซึ่ง อ่า พื้นฐานเนี่ย ชุดแบบชุดไทย ชุดลำแบบไทยๆ มันต้องขอครูเขาก่อนไง ถ้าไปขอครูมันจะมีความอันเป็นไปหรือความวิบัติอะไรสักอย่างแหละ ซึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นั่นแหละครับ แต่เขาบอกว่าต้องขอครูก่อน ซึ่งไอ้สีข้างๆที่มาขอเนี่ย เขาไม่ได้ที่มาใส่เนี่ย ไม่ได้ขอเลย ไม่ได้ขอ คือใส่แบบหน้าด้านๆเลย ว้าว ใส่แบบไปเลยอะ แล้วก็ไปสลบที่หลังศูนย์กีฬา ซึ่งศูนย์กีฬานี่มันรกมาก เหมือนอารมณ์เหมือน ไม่ ไม่ใช่ป่านะ แต่ด้า แต่หญ้ามึงรกมากอะ เหี้ยพาลงไม่ตัดเรื่อยวะ <laughs> อ่ะ ต่อต่อต่อ นั่นแหละครับ ตำนาน มันไม่ใช่ตำนานหรอก มันคือเรื่องของ มันเป็นเรื่อง อ่า ตอนผมมสามนี่แหละ แต่ฟังเขาต่อมาอีกที เรื่องที่สาม เป็ด เป็ดสระน้ำหรือเป็ดริมสระ คือไอ้เป็ดริมสระเนี่ยมันจะเป็น เรื่องของลูกคนที่ตีพ่อตีแม่ อ่า อกตัญญู อกตัญญูนี่แหละครับ แล้วมาตาย เมาเหล้าจมน้ำตายนี่แหละครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีสระน้ำเนี่ย มันเป็น ก่อนที่จะมีสระว่ายน้ำเนี่ย เมื่อก่อนมันเป็นสระแบบสระหนองใหญ่ๆเลย แล้วก็ไอ้ ไอ้คนที่กตัญญูพ่อแม่อะ กินเหล้าเมา ทีนี้เมาแอปุ๊บ จม จมน้ำตาย อันนี้ที่ผมรู้คือครูฝึกสอนอีกแล้ว ม-ตอนมห้าเนี่ยล่าสุดเนี่ย ได้ผมฟัง แล้วก็ ก็ตามตำนานแหละครับ มือเท่าใบลาน สูงเท่าต้นตาล ด้วยพลังแห่งการตีพ่อตีแม่จะให้มึงสูงแข็งแกร่งขึ้น <laughs> ไม่ใช่
ด้วยพลังแห่งการตีพ่อตีแม่กูจะดูดยาให้หมดโลกไปเลย
ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ผิดเรื่อง นั่นแหละครับ ตำนานที่ผม อ่า มันสมองอันน้อยนิดที่จะจำได้นั่นแหละครับ แล้วที่ อ่า ใครไม่ชอบคลิปนี้หรือชอบคลิปนี้ก็ดูๆไปเถอะครับ นะ แต่ช่วยติดตามผมด้วย เพื่อเป็น หรือท่านจะติชมท่านจะด่าผม นั่นเลย นั่นคือคำ นั่นคือคำชมสำหรับผมแล้ว ขอบคุณครับที่มาดูคลิปนี้